ตัวไรเพิ่นมัก
เป็นกระปุก
ตัวเป็นกระปุก
ลองเบิ่งกันแซ่บบ่
โอ้ ลุงก็หิวข้าวละบาดนี้ บ่ได้กินข้าวเที่ยงเลย นี่ใบบิลที่กวดเลือดกวดหยังอยู่นี่ได้ อ่านบ่เป็น มีแต่ตัวภาษา
อังกฤษ
ภาษาอังกฤษเนาะ นี่เด้
ข้อยก็อ่านบ่เป็นคือกันภาษาอังกฤษ
เบิ่งให้ข่อยแหน่ ได้บ่เนาะ นี่แหละ ที่เบิด 400,000 เป๊ะ ถ้วนเลย และอันนี้หั่นสำคัญเพิ่นว่าแต๋วเอ้ย ตัวนี้ ให้กินตอนแลงแล้วตอนเช้า ได้ให้กินตอนเช้า ตอนแลงบ่ต้องให้กิน แต่ให้เจ้าอันน่ะบดใส่บ่วงแล้วก็เอายาตัวใดก็ได้ เอายาตัวนี้ก็ได้เพิ่นน่ะ
ผสมกัน
ผสมใส่แล้วก็ให้ลูกกิน เพิ่นสิซักให้มาอย่างละครึ่ง มันสิเกี่ยวกับอันน่ะ เกี่ยวกับคอตัวนี้ เพิ่นเจ้าให้กินตอนนี้กับเพิ่น แต่ว่าเราให้กินตอนแลงเลย เพราะว่าซักยาแล้ว ยาจำนวนตัวนี้น่ะเด้อ
โดย
ตอนแลงแล้วก็มื้ออื่นเริ่มใหม่คือตอนเช้าบัดนี้ ตอนเช้าบ่วงหนึ่ง ตอนแลงบ่วงหนึ่ง ตอนเช้าบ่วงหนึ่ง ตอนเที่ยงบ่วงหนึ่ง เพิ่นก็เขียนบอกเฮาอยู่ โอเค มาแล้ว นอนนะบ่
เอาลูกก่อนก็ได้
เอามา มา ไป ไปเอาเข้ามา เพิ่นจังกำลังอยากนอน เอาเข้าห้องนอนได้แล้ว ไปนอน ไปหาไปนอนก่อนเด้อ เดี๋ยวมา เดี๋ยวยังแม่เจ้ามาได้ให้ป้าสิบอกยากิน ไป มันสิมีสองแบบเนาะ เดี๋ยวจะเอากระดาษชู่นี่ไว้ให้เพิ่นเช็ด นี่ มาวันนี้ประตู
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เอาลูกกลับไปนอนกันแล้ว
ป้าเข้าไปนอนก่อน ไปใช้กดแล้วเดี๋ยวมันจะนอนนะบัดนี้เนาะ เรียบร้อย เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ทางสบุญก็ ไป เจ้าสิเอารถไปเบิ่งก็ได้เนาะ เดี๋ยวข่อยสิเบิ่งนำประตู แล้วยาที่หมอเพิ่นวางให้นี่ เดี๋ยวจะบอกน้องแตวเพิ่นเทื่อนึง ให้น้องแตวเพิ่นเอาลูกนอนก่อน โอ้ ทางหน้านี่งามงาม <laughs> คือว่าบ่จานำกันแท้ประตู ผิดกันบ่จัก เนาะ เรียบร้อยแล้ว อ่ะ เดี๋ยวให้น้องแตวเพิ่นเอาสีใส่นอนก่อนบัดนี้ พอดีเบิด 400,000 พอดี <laughs> ตั้งแต่พ่อไปติดบานทั้งพุ่นบ่ อ๋อ เข้าไปติดทางในพุ่นบาดนี้ พอนี่เฮากับพอดีทะพอดีตันพอดีเนาะ ปลดมาไว้ที่พอ ปลดมาไว้ที่ก่อนก็ได้อย่าว่าเกะกะชุมเจ้าเฮ็ดเวียก คือบ่ได้เอาน้ำในบัดนี้เนาะ เดี๋ยวมาเป็นยางมายังมาแต่ของสายยางล่มแห้งแล้ว เนาะ นี่ กะ ไปสิใส่เพิ่นไปนอนเดี๋ยวทั้งสิไปเบิ่งทั้งตะพอแล้วติดบานต่อ ทางนี้แล้วบ่แล้ว สามปองไปพี่น้องเอ้ย สามปอง เดี๋ยวสิใส่นอนได้ให้แตวออกมา เบิ่งหืดเบิ่งยาให้ลูกกิน จะเอ ใหญ่มาทางในแล้วบัดนี้ คนกี่พุ่นได้เนาะ โอ้ เรียบร้อย ลูกนอนออกมาพี่เด้อแต่เด้อ ยายสิเอาบอกยากิน พอบอกยากินแล้วก็สิกลับเนาะเพอถึงเวลาน้องพิงสิเลิกเรียนได้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ติดเรียบร้อยแล้วบานประตู ตอนนี้ พอตัวนี้แข็งแล้วก็ต้องได้สาบอีกตรงนี้ สาบข้าง มันได้เคลียร์ขี้ดินออกมาได้เนาะจะได้สาบแมวบ่ได้เลย สาบออกกินที่ห่อลงมานี่ ก็สิสาบ บ่ได้
งาม
จำน้ำได้ก็เดี่ยวแล้วแต่หึงแล้วเนาะ มีขาน้ำ ลอมแข็ง กินข้าวแล้วบ่พ่อ กินข้าวเที่ยงแล้วบ่ ลืมถาม กินข้าวบ่แซ่บอีกว่ามื้อนี้ <laughs> เออ กินข้าวบ่แซ่บอีก
เหล้า บ่ได้กินเลย จะเป็นได้แต่ละมื้อมันบ่แซ่บอยู่
เฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยเด้ เฮ็ดเวียกเมื่อยแล้วกินข้าวบ่แซ่บ บ่คือเฮานอนได้ลุกมากินได้เนาะ มื้อนี้คือสิได้แต่ส่ำนี้เนาะ มื้ออื่นพอได้จังได้มาแต่งเสา จับเหลี่ยมเสาขึ้นใหม่ โบกเสา ถ้าบ่โบกนี่มันถ้ามีสีเนี่ย มันสิทาบ่ได้ ต้องได้โบกเสาอีก แล้วก็แต่งแอว รูปแอว รูปหยัง ใครอยู่ปูนยังเหลือ กั้นใจย่านปูนบ่พออยู่ โอ้ อ่ะ เนาะ นี่ก็จะได้มาเบิ่งใบบิลก่อน เป็นไง โอเคเนาะ เบิ่งใบบิลที่สบุญในพาสีไฟไปหาหมอเมื่อกี้นี่ก่อน ฮ้อน ไปพี่น้องเอ้ย ไปคลินิกอันหนึ่งที่ว่าน้องแต๋วเคยพาเพิ่นไปหั้น บัดเพิ่นบ่มีเครื่องเจาะเลือดเนาะ เพิ่นก็เลยว่าให้ไปตัวนี้ เอาเงินที่น้องแต๋วเพิ่นได้ฝากไว้ เหลืออยู่ ซื้ออันอีกทีเนาะ เหลือ 200,000 พอดี เงินที่น้องแต๋วฝากไว้ว่าไว้ซื้อเครื่องซื้อของ ก็บังเอิญเลย รีบทำฝากไว้ให้พาไปหาหมอเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ได้ซื้อนมให้เพิ่นเนาะ ซื้อนม ใช้มานอนลูก มานอนซับ ยังเหลือ 200,000 แต่เอ้ย อันนี้ถุงที่เจ้าถือไปบ่ตัวนี้ มา มา มาสิ อันนี้หันกินสามเวลาเด้อ หนึ่งบ่วง หลังจากกินข้าวแล้ว ตอนเช้า ตอนเที่ยง แล้วก็ตอนแลงเนาะ นี่ก็คือกัน สามเวลาคือกัน นี่ก็สามเวลา นี่ใบบิลคิดค่าเสียหายให้พี่น้องเลย เพิ่นสิมีใบบิลให้เลยเนาะ ทางร้านเพิ่นนี่ ไปเพิ่นสิมีราคายาเด้อ กล่องผักไว้น้องแต๋วอยู่บ่ เพิ่นบ่ได้รวมยอดเนาะ เพิ่นมีแต่อันว่ายา ยา ยา เป็นภาษาอังกฤษเบิด แต่รวมเบิดหั่น ยังลูก ยัง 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 นี่ นี่ขนม ใช่ขนมเจ้าเด้ ใช่ขนมสีใสเด้ ฮะ ขนมสีใสนี่ นี่ นี่น่ะ เพิ่นเอาให้นี่ ตัวไรเพิ่นมัก
เป็นกระปุก
ตัวเป็นกระปุก
ลองเบิ่งกัน แซ่บบ่
โอ้ ลุงก็หิวข้าวละบาดนี่ บ่ได้กินข้าวเที่ยงเลย นี่ใบบิลที่กวดเลือดกวดหยังอยู่นี่ได้ อ่านบ่เป็น มีแต่ตัวภาษา
อังกฤษ
ภาษาอังกฤษเนาะ นี่เลย
เขาก็อ่านบ่เป็นคือกันภาษาอังกฤษ
เบิ่งให้ข่อยแหน่ ได้บ่ เนาะ นี่แหละ ที่เบิด 400,000 เป๊ะ ถ้วนเลย แต่อันนี้หั่นสำคัญเพิ่นว่าแต๋วเอ้ย ตัวนี้ ให้กินตอนแลงแล้วตอนเช้า ได้ให้กินตอนเช้า ตอนแลงบ่ต้องให้กิน แต่ให้เจ้าอันน่ะบดใส่บ่วงแล้วก็เอายาตัวใดก็ได้ เอายาตัวนี้ก็ได้เพิ่นน่ะ ผสมใส่แล้วก็ให้ลูกกิน เพิ่นสิซักให้มาอย่างละครึ่ง มันสิเกี่ยวกับอันน่ะ เกี่ยวกับคอตัวนี้ เพิ่นเจ้าให้กินตอนนี้กับเพิ่น แต่ว่าเราให้กินตอนแลงเลย เพราะว่าซักยาแล้ว ยาจำนวนตัวนี้น่ะเด้อ
โดย
ตอนแลงแล้วก็มื้ออื่นเริ่มใหม่คือตอนเช้าบัดนี้ ตอนเช้าบ่วงหนึ่ง ตอนแลงบ่วงหนึ่ง ตอนเช้าบ่วงหนึ่ง ตอนเที่ยงบ่วงหนึ่ง เพิ่นก็เขียนบอกเฮาอยู่นี่ คือตัวนี้น่ะให้กินแต่เทื่อเดียว แต่ละมื้อนะ อ่ะ เก็บไว้เนาะ ให้บดใส่บ่วง บดใส่บ่วงเลย นั่น ทางอืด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 อยู่ เบิ่ง เจ็บบ่ แม่กระดาษชู่นี่เอ้ยสิไว้ให้เจ้า คอยเอาน้ำมูกลูกออก
คอยเช็ด
คอยเช็ด เพราะว่าเพิ่นหายใจบ่ได้ เฮ็ดให้เพิ่นหงุดหงิด แล้วเจ้าเวลาลูกดิ้นลูกหยังเนี่ย เจ้าคอยเช็ดที่ว่ามันตันหูหลังลูกนะ คือยาตัวน่ะที่เฮากินทั่วไปน่ะ เก็บไว้เลยตัวน่ะ บ่ต้องกินต่อ ให้กินตัวนี้เลยเพิ่นว่า
โดย
เพราะว่าโฮงหมอที่เฮากวดเลือดกวดหยังเด้
แม่น
กินตัวนี้บัดนี้นะ
กวดตอนนั้นเชื้อไวรัส ก็เลยตอนนั้นปะไว้ก่อน
แม่น ให้กินตัวนี้บัดนี้เด้อ
โดย
ไปดอก พาไปหาหมอหาหมอกวดเลย เป็นหยัง มือเป๊กบ่ มือเป๊กบ่ แม่จะเป๊กซะ
เพิ่นสิว่าตอนนั้น เจาะแล้วยังเจาะอีก
ตอนนั้นเจาะอยู่ไสซะ
เจาะอยู่พุ้นหั้นแหละ ตอนเพิ่นว่าติดเชื้อไวรัส
อ๋อ แต่ว่านี่หั่นเพิ่นว่าเป็นไข้ขึ้นสูงอันนี้นะ ไข้หวัดเนาะ ไข้ขึ้นสูง เว้าคือว่าง่ายแหละ เฮาไปแต่ละหม่องกับพยาธิ คือว่าเครื่องตรวจเพิ่น มันก็บ่คือกันเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ แต่นี่หั่นเพิ่นตรวจปุ๊บ เพิ่นก็เว้าว่าไข้ขึ้นสูง 38 เลย ไข้ฮ้อน ที่เคยทั่วไป
ກິນເລີຍບໍ່?
ບໍ່ ລູກຫາຍສັກຢາ <laughs> ຊິໃຫ້ລູກກິນ ໝໍເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ແນະນຳໃຫ້ກິນຕອນນີ້ ມີແຕ່ຕອນແລງພະຍາຍາມໃຫ້ລູກກິນໃຫ້ໄດ້ ໂຕທີ່ເຄິ່ງໜຶ່ງກໍບົດ ແລ້ວກໍຢາວິຕາມິນຊີຫັ້ນທີ່ເພິ່ນໃຫ້ກິນຫັ້ນ ພະຍາຍາມໃຫ້ລູກກິນ ຄືເປັນ ວ່າງ່າຍໃຫ້ກິນຕ່າງຂະໜົມຫັ້ນແຫຼະ ຕ່າງຂະໜົມ ຕົ້ມຂະໜົມນະ. ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່ເຈົ້າອະ? ຍັງ ຊິເຮັດຫຍັງກິນເຮົາບາດນີ້? ບໍ່ວ່າຕ້ອງມີ ມີຫຍັງກະຕານະ?
ແຕ່ໝາກມ່ວງຫັ້ນນະ.
ຄິດຈັ່ງໃດໝາກມ່ວງ ຕຳຈ້ຳກິນບໍ່?
ຍຳແຫຼະ.
ຍຳບໍ່? ມາ ເອື້ອຍຊິໄປຕຳໝາກມ່ວງກ່ອນຊະ. ຫິວເຂົ້າແລ້ວນີ້
ຫິວ
2 ໂມງເຄິ່ງ ຊິ 3 ໂມງແລ້ວ.
ແຕ່ເຊົ້າມາເຂົ້າຍັງບໍ່ໄດ້ຕົກທ້ອງຢູ່. ວ່າຊິກິນເຂົ້າ ລູກຮາກກໍເລີຍອີ່ມເລີຍ.
ອີ່ມຮາກລູກ ກິນຮາກລູກ ຊະບໍ່ ຈັ່ງວ່າອີ່ມ.
ເຫັນລູກບໍ່ສະບາຍ ອີ່ມນຳລູກ.
ກິນບໍ່ລົງເລີຍ. ໂອ້ ຂອງຄົນເປັນແມ່. ຊັ້ນມີແຕ່ວ່າທີ່ໄປ ພາໄປຫາໝອກຫາໝໍ ແລ້ວກະລວມເບິດທີ່ຊື້ນົມຊື້ຫຍັງມາໃຫ້ລູກເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ ຊື້ເພິດໆ ແລ້ວກະໄປຫາໝໍເດີນ້ອງເດີ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ວ່າໃຫ້ເຈົ້າເນາະ ນັ້ນແຫຼະເປັນເງິນຂອງທາງແມ່ທີ່ຝາກໄວ້ເມື່ອວານນີ້ແຫຼະ ແມ່ພູກັບພໍ່ແກະເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນ.
ທີ່ເພິ່ນໄວ້ນຳເອື້ອຍ ຕອນນີ້ກະເງິນຫັ້ນຍັງເຫຼືອຢູ່ 200,000 ເດີ. ໂດຍ ກະບໍ່ເປັນຫຍັງ ເບິດກະເບິດ ໃຫ້ລູກເຮົາໄປຫາໝໍຫາໝໍເນາະ.
ແມ່ນ.
ມີແຕ່ໃຫ້ເຈົ້າແຫຼະຝາກຂອບອົກຂອບໃຈທາງແມ່ເພິ່ນ ນ້ອງເອີຍ ຖ້າບໍ່ມີເງິນແມ່ເພິ່ນ ເຮົາກໍຊິຄິດຍາກອີກເນາະ.
ຫຍັງເນາະ ໃຊ່ນະ.
ໂອ້ ເພິ່ນຢ້ານ ຂອງຕູ້ບໍ່? ເພິ່ນຢ້ານໃຫ້ເອົາໄປໃຫ້ເພິ່ນ. ໄປໃຫ້ລາວ ໄປໃຫ້ປະຕູໂລດ ປະຕູນີ້
ບໍ່ມາໃກ້ ຊິໃຊ້ກະຢາ.
ຢ້ານບໍ່?
ມີແຕ່ຝາກຂອບມຸກຂອບໃຈທັງແມ່ເພິ່ນທີ່ໄດ້ມີເງິນແມ່ເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ຖ້າບໍ່ມີກໍຊິລຳບາກເຕີບເນາະ.
ໂດຍ ກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງແມ່ພູກັບພໍ່ແກະຫຼາຍໆເດີ ທີ່ຝາກເງິນມາໃຫ້ລູກ ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຂໍໃຫ້ພໍ່ກັບແມ່ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ໂດຍ ສາທຸເນາະ.
ໃຊ່ແລ້ວ
ໄປທ່ານສະບຸນໄປເຮັດກິນ
ໄດ້ກິນ ໂດຍ
ມີມີດຢູ່ບໍ່ເຮີ້ຍ ໃຫ້ກັນຕຳມ່ວງນີ້?
ມີຢູ່.
ໄດ້ກິນ.
ມີດພໍ່ຊ່າງເພິ່ນຍາວໆຫັ້ນແຫຼະ.
ມີດພໍ່ຊ່າງ ກິນເຂົ້າກັບຊີ້ນແຫ້ງນີ້ກໍຢາເປັນຫຍັງນີ້ເນາະ.
ຢ້ານວ່າຢາກຍຳໝາກມ່ວງ.
ຍຳໝາກມ່ວງ.
ເອົາບໍ່?
ບໍ່ ຈັກສອງໜ່ວຍ ພໍເນາະ.
ແມ່ນ
ໄປ ໄປກ່ອນເດີ.
ໄປ ໄປ ໄປ
ມາແລ້ວ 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 ຕຳໝາກມ່ວງແບບພ້າວໆ
ດ່ວນໆ
ດ່ວນໆ ຫິວເຂົ້າ <laughs> ແບບດ່ວນໆ ມາແລ້ວພໍເດີ ຕຳໝາກມ່ວງເດີ ກິນເຂົ້າ
ກິນເຂົ້າເດີ.
ເອົາລົງຫຼັງ.
ໂດຍ.
ເອີ ມາເດີ ເຈົ້າເດີ.
ກິນເຂົ້າເດີ.
ມາໄວ້ ມາພີ່ມາ.
ດ່ວນໆ ມື້ນີ້
ກິນເຂົ້າບໍ່?
ກິນບໍ່?
ພະຍາຍາມປ້ອນເຂົ້າເພິ່ນ ແລ້ວກະ
ເອົາຢາ แน่ ไม่ยังนะ ไม่ยังนะ เฮ้ย
ยัง ใช่ ของเพิ่น
ตะปูเพิ่นยังเล่นตะปูนะ
ชิ้นแห้งอันนี้ ป้อนชิ้นแห้งดู ชิ้นงอนบ่ผิดดอก ไข่
แม่น
มา มา ป้าลุงเอ้ย อันนี้ ตอนนี้ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อเนาะ
โดย
โดย
กินข้าวนำกันเด้อ หมดทุกคน
โดย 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 ไป ไป
กินข้าวหมดมื้อนี้
คือกัน
คันเอื้อยบ่มานี่ ย้านบ่ได้กินมื้อ
คือกันเลย
ย้านบ่ได้กิน
ยังบ่ได้กินข้าว
เออ
บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อพุ่นน่ะ อ่ะ ลองพี่ก็ได้
เออ ไป
โอเค บาดนี้บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ จักสิเป็นตาใด ตำม่วงกะ เฮ็ดข้าว มีดกะบ่เข้า
บ่
โอ้ย ข่อยพาเพื่อนตำเลย
หยุดมีดเขาสั่งไว้
อาจารย์ มา กินข้าวกันเนาะ เออ เขา
มันเก่าก็มีมาอิ่ม ถ้ามันลูกไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮ้ย ไปเด้อเด้อ แม่เลย เขาก็บ่ได้ย่ำ เนาะ ฮะ
ไปมาเอาเพิ่นมาก่อนเพิ่น
เอามาค่ะ
หนทางไปดิบ
ไปดิบอ่ะ มาให้ตากแดดหลาย ฉันบอกว่าตากแดด
เฮ็ดแล่นไปแล่นน้องแต๋วบัด
เนาะ เนาะ เนี่ยแมงอ่อน
ก็แบบนี้แหละ
ยังไม่อิ่มครับ
แม่น
เออ ตามหลังลูกเลย
ลูกก็เป็นไข้อีกเนาะ มันยังเป็นตากแดดแล้วเป็นไข้
ไข้ยังขึ้นสูง ถ้าอยู่ไรสิกดนะ
แม่น
อ่ะ มันเข้ากันเนาะ
เนาะ
มาเตอะ
แล้วแต่เพิ่นแล้วละสองคนสองดาวแล้วนั่งปรึกษาหยังกันเด้นะ
ปรึกษากันจังได แม่ บ่ได้หิวปานใด
ป้าเจ้า ตุ้นบ่ได้หิวปานใดแล้วนี่
บ่ได้หิวปานใด
ข้าวบ่ได้เหลือเลย
ข้าวว่าติ๊บหนึ่งเลย
หิวบ่หิวมาแต่เช้า
บ่ได้กินข้าวเนาะ
กะว่าสิมากินข้าวนำน้องแต๋วอยู่แล้ว ตอนแรก
แม่น บัดมาแล้วเพิ่นเครียด
มาบักกะแม่น เจอเหตุการณ์เพิ่น
เอื้อยนะ เอาบ่ได้ได้นะ เขากินข้าวบ่ได้ได้ ฉันบ่พาลูกไป
บ่ หาหมอ บ่ได้เว้าซ้ำนะตอนแรก
เป็นหยัง เป็นหยังก็บ่เว้า
น้ำตาเกิ้มอยู่
อาจจะมีหยังก็เว้าได้ว่าตอนเอื้อยอยู่นี่
แม่น
เดี๋ยวปิดกล้องจังเว้าเนาะ
แม่น
บ่ได้ว่าเอาไปก็ไปแล้วว่ะ ในกันแน่ถึงเวลาแล้วนี่ว่าทงมีเด้
แม่น ทั้งกินทั้งแล่น โอ้ย
ยำข้าวยังไม่แดกยำอื่นเอาอีกนะ
จักสิพาไปทางใดทางยานะ
แม่มึงแก้วอะ
มันก็บ่อิ่มเลยน่ะ ปิดกับข้าวไล่ลูกต่ออีกอันนั้นน่ะ
เออ สิเก็บใบน้องเพิ่น
แม่น
เนาะ ของเขาก็ปรึกษากันอยู่
แล้ว
น้องงามพาน้อง
<coughs> แม่น แล้วหากะเทแล้ว แล้วเราสิถ้าเบิ่งว่าบางใดมันนั่นเราสิปั่น
แม่น แล้วมื้อสิมาโบกเสาแล้วอะ
นั่งเฝ้าอยู่
มื้อโบกเสา มื้อนี้อันนี้แห้งก่อน มันขึ้นบ่ได้แล้ว
แม่น
อิ่มบัดนี้
เนาะ บ่อิ่มก็ว่าแล้วเฮ้ย
ข้าวเบิดอ่ะ
เบิดติมหนึ่งเลย
เดี๋ยวยัง
เบิดติมหนึ่งล่ะ แนวอยู่แนวกินก็เบิดน่ะ มะม่วงก็เบิดถ้วยหนึ่ง
ตำมากินนี่ว่าเลย เดี๋ยวตำข้าวได้นี่
มันพอดีนั่น ก็สิตำให้มันเบิดซะ
ตำมันเบิดซะ พอดีกระเทินบ่
พอดีกระเทิน
จะแม่นหิวข้าวหรือว่าแซ่บเนาะ มีสองอย่างไปพี่น้องเลย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ทางน้องแต๋วก็แล่นตามลูก ขี่รถถีบแล่นไป โอ้ย เรียกว่าชีวิตของน้องเพิ่นก็ตายตนเนาะ มาจอบทางประตูก่อน <laughs> เป็นอะไร เมื่อยวะ
เออ ก็พอเฮ็ดอยู่
พอเฮ็ดอยู่
ถ้ามันแห้งปั่น
รอถ้ามันแห้งก่อน
ถ้ามันแห้ง
โดย
ว่านี่ผู้นั้นน่ะนะว่า โอ้ เจ้าเมือรถ เขาสิขัดดอก บัดนั้นมันกินเหล้าเมาอีกแล้ว
บ่ขัดซับ
บ่ขัดซับ
เออ
นี่ว่าอยู่ขัดให้มันแห้งก่อน โอ้ย ข้อยขัดเองบ่ ผู้เดียวข้อยขัดก็ได้ดอก เจ้าเมือรถ
โดย
เมือรถ
เมือมันมาบัดยังบ่ได้ขัดซับ
บ่ได้ขัดซับ บ่ได้กินเหล้าเขา
คือมัน คืออันนั้นรอถ้ามันแห้งเนี่ยจังได้สาบโบกอันน่ะสาบบ่ได้พอเนาะ
โบกตัวนี้
โบกข้างนี่ ขี้ดินนี่ก็ต้องได้เคลียร์ออก
เคลียร์ออก
ตัวที่เอาลงมานี่ แล้วก็โบกเสาเนาะ ไปซั่นน้องแต๋วก็เดินตามลูกกินข้าวยังบ่อิ่ม แต่ว่าเฮาก็สิกลับก่อนบาดนี้ โดย มื้ออื่นเพิ่นแหละจังมาใหม่ มื้อหับเอาลูกสาวก่อนเฮาก็ ลูกสาวเลิกเรียนพอดี อ่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณทั้งแม่หลายๆ เด้อเนาะ ทั้งแม่ผู้กับพ่อแกะ ที่ได้ฝากเงินไว้นำสาวบุญเนาะ ได้พาทั้งน้องเพิ่นไปหาหมอ พาลูกน้องแต๋วไปหาหมอ แล้วก็ซื้อนมหยังมาให้เพิ่น และแพมเพิร์ส แล้วก็อีหยังน็อตมาให้เพิ่น ก็จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปเมือก่อน พ่อพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นจังว่ากันเนาะ ไป สบายดีเด้อ